ข้อนี้ข้อสุดท้ายแล้ว ของเรื่องลิมิต ดีใจไหม เพราะว่าเรายังเหลืออีกสี่เรื่องใหญ่ก็คือ diff integrate ค่า min ค่า max แล้วก็พื้นที่ใต้กราฟ เรามาถึงหนึ่งส่วนสี่ของทาง เอ้ยหนึ่งส่วนห้าสิใช่ไหมอ่ะตั้งใจเลยข้อสุดท้ายของเรื่องลิมิตแล้ว ข้อนี้ส่วนใหญ่เขาจะส่วนใหญ่ก็จะออกอย่างเงี้ยมากกว่าของเรื่องความต่อเนื่อง อ่า เรามาดูกันนะคะ ข้อนี้ทำยังไงเอ่ย ถามว่าทำยังไง พี่ลุงถามว่าหนูจะรู้ไหมอ่ะ มีบางคนทำได้นะ อยากรู้คำตอบไหม ข้อนี้ตอบว่าลบแปดส่วนสามสำหรับน้องๆที่อยากทำเอง เขียนให้เลยลบแปดส่วนสามนี่คือคำตอบของข้อนี้อ่ะน้องๆลองหยุดกันก็ได้ ลองหยุด stop แล้วลองทำดู ถ้าทำไม่ได้กดเล่นต่อนะคะ อ่าสำหรับน้องๆที่ยังทำไม่ได้ไม่เป็นไร มาเราลองทำด้วยกัน เขาบอกว่าให้ฟังก์ชันมาแยกเป็นสามกรณีอีกแล้ว เมื่อ x น้อยกว่าสอง x เท่ากับสอง แล้วก็ x มากกว่าสอง ใช่ไหม แล้วเขาก็ให้ฟังก์ชันมาตรงนี้เป็นลบนะ พี่ลุงเขียนผิด ต้องเป็นลบ อ่าเขาถามว่า a b c เป็นจำนวนจริงที่ทำให้ f ต่อเนื่อง ที่ทำให้ฟังก์ชันนี้ต่อเนื่อง ที่ x เท่ากับสอง แล้ว a คูณ b คูณ c เท่ากับเท่าใด เราต้องรู้อะไรบ้างตรงนี้ อ่า เอาออกนะ เราต้องรู้ว่า ฟังก์ชันต่อเนื่อง ต่อเนื่องคือการลากปากกาไม่ให้ขาด ก็อย่างเช่น อยู่ไหน อยู่ไหนนะปากกานี่ สมมติถ้าเราพิจารณาที่จุดนี้ ให้เป็นจุด A จุดนี้คือจุด A ถ้ามันต่อเนื่องก็คือ ลิมิตทางด้านซ้าย ลิมิตทางด้านขวา ต้องเท่ากันใช่ไหม ใช่ แล้วที่จุดนี้ ถ้าให้มันลากแล้วมันต้องลากได้ต่อเนื่อง ดังนั้น ถ้าเราจะเขียนว่าลิมิตมันต่อว่าฟังก์ชันมันต่อเนื่องเนี่ย เราต้องเขียนอย่างนี้ น้องๆจำไปเลยนะ ตรงนี้ต้องจำ จำ ห้ามลืม เพราะว่าในมหาลัยก็ใช้เหมือนกันก็คือ ลิมิต f x เมื่อ x เข้าใกล้ a ทางด้านซ้ายก็คือลบ ต้องเท่ากับ ลิม ฟัง ก็คือฟังก์ชันของที่ a ต้องเท่ากับ ลิมิต ของ x เมื่อ x เข้าใกล้ a ทางบวกของฟังก์ชันของ f(x นะ สามตัวนี้จะสลับกันอยู่ก็ได้นะ แต่จะเป็นรูปแบบนี้ก็คือ จำไว้เลย อ่ะจำเลยนะคะตรงนี้ ก็คือจะเป็นอย่างนี้ก็คือ ตรงนี้ต้องมีค่าหนึ่ง ทางด้านซ้าย ทางด้านขวา สามตัวนี้ต้องเท่ากันหมดเลย ถึงจะบอกว่ามันต่อเนื่องได้ ก็คือตรงนี้ก็คือ ต่อเนื่อง โอเคไหม อ่า เข้าใจแล้วนะ ทีนี้เราก็ทำโจทย์ของเราได้แล้ว เราก็เริ่มเลย เขาบอกว่า ไอ้ฟังก์ชันที่เขาให้มา เขาบอกว่า เขาให้หา a b c ที่ a b c พวกนี้จะทำให้ฟังก์ชันที่เขาให้มาต่อเนื่องที่สอง ฉะนั้น ลิมิต ที่ x เข้าใกล้สองทางลบ f(x จะต้อง เท่ากับ ฟังก์ชันของ x ที่ x เท่ากับสอง แล้วก็ต้องเท่ากับลิมิต ของ ของฟังก์ชัน x เมื่อ x เข้าใกล้สองทางบวก ตรงนี้ก็คือหัวใจหลักของมันที่เรากำลังจะหา นี่คือหัวใจเลยนะ อ่า หัวใจอีก อ่า แล้วทำไงต่อจ๊ะ อ่า นี่นะ งั้นถ้าเกิดที่เท่ากับสอง เราก็เขียนได้เลย เราอย่าเพิ่งดูตัวนี้ ตัวนี้มันยาก เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เก็บตัวสุดท้ายเลย เราเอาตัวนี้กับตัวนี้ก่อน เพราะว่าถ้าเกิดเราแทนสองใน x นี้มันจะได้เท่ากับศูนย์ส่วนศูนย์ เดี๋ยวมันจะเป็นปัญหา แล้วก็ทำสองตัวข้างล่างก่อนละกันนะ อ่า ก็ทำเลย เขาบอกว่า f สอง ต้องเท่ากับไอ้ฝั่งนี้ อ่า ก็เขียน f สองไปก่อน f สองของเราเท่ากับเท่าไหร่ f สองของเราก็คือที่สอง ที่สองก็คือ x เท่ากับสอง เราก็ต้องเลือกใช้ตัวนี้ถูกไหม ก็คือเท่ากับ b อ่า นี่ก็ได้แล้ว สมการแรกของเรา แล้วถ้า x เมื่อ f(x ของ x เข้าใกล้สองทางบวกล่ะ ก็คือมันเข้าใกล้สอง แต่มันทางบวกก็คือมันมากกว่าสองนั่นเอง ก็คือใช้อันไหน ใช้อันนี้ ถูกต้อง ก็เขียนเลย ลิมิต x เข้าใกล้สองทางบวก fx ของเราก็คือใช้ cx ส่วน x ลบหนึ่ง ตัวนี้แทนค่าเข้าไปเข้าไปได้เลยนะคะ เพราะว่ามันไม่มีปัญหาอะไรก็ได้เป็น สอง c ถูกไหม สองลบหนึ่งเป็น หนึ่ง ก็ได้ สอง c อ่ะ ได้แล้วสมการที่สอง เก็บไว้ก่อน ทีนี้เราจะมาทำไอตัวปัญหาของเราคือไอตัวแรกก็คือไอตรงที่ x น้อยกว่า x เข้าใกล้สองทางลบนั่นเอง อ่ะ เก็บไว้ก่อน อ่ะ ต่อไป เขาบอกว่า ลิมิตของเราที่เราต้องเท่ากันหมดใช่ไหม x เข้าใกล้สองทางลบ ก็ใช้ตัวไหนตัวแรกใช่แล้ว ก็ใช้ตัวนี้ สอง x กำลังสองบวกหนึ่ง บวกกับ a ส่วนด้วย x ลบสอง ตัวนี้ทำไงดีคะเด็กๆ อ่า ถ้าเราแทนตัวนี้เข้าไปก็คือศูนย์ใช่ไหม ดังที่เราจำได้ไหมข้อที่แล้ว งั้นข้างบนก็ต้องทำไมด้วย ก็ต้องเป็นศูนย์ด้วย อ่ะน้องๆจะหาค่าก่อนหรือว่าจะหา a ก่อน จะหา a ก่อนก็ได้นะ ก็คือข้างบนนี้ก็ต้องเป็นศูนย์ด้วย ดังนั้น ลิมิตของ x เข้าใกล้สองทางลบ square root สอง x กำลังสองบวกหนึ่งบวก a ก็ต้องเท่ากับศูนย์ด้วย จริงไหม ที่เราจำได้ไหมข้อที่แล้วนู่นเลย อ่ะ ก็เอาสองเข้าไปแทน จะได้เท่าไหร่คะ ได้สาม ถอดออกมาจาก square root นะ แล้วก็ได้ a เท่ากับศูนย์ ดังนั้น a เราได้เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับลบสาม ได้แล้วตัวแรก อ่ะ ได้แล้วตัวแรก เป็นสมการที่สาม ได้แล้ว แล้วทีนี้ แล้วยังไงล่ะ เรายังหาค่า b ค่า c ไม่ได้เลย เพราะว่ามันต้องเท่ากับกันหมดเลยใช่ไหม อ่า ทีนี้เรา ถ้าเกิดจำได้ไหมที่เราสมการที่หนึ่งที่สอง ก็คือเราได้แค่ b กับ c มา ซึ่งไอตัวนี้ก็คือตัวนี้ ตัวนี้ก็คือตัวนี้ ถูกไหม ก็คือมันจะเท่ากับ b เท่ากับ สอง c เท่ากับไอตัวนี้ ซึ่งงั้นเรายังทำอะไรไม่ได้ เราก็ต้องหาค่าตัวนี้ออกมาว่า ไอค่าตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่ เพื่อเราจะนำมาหาค่า b กับ c นั่นเอง ก็ต้องคิดค่าตัวนี้ ซึ่งตัวนี้มีประโยชน์มาก เพราะมันทำให้หาค่า a ได้ แล้วก็หาค่าทั้งหมดได้ อ่า เราจะมาหาค่าทั้งหมดกัน อ่า อ่า ก็คือ ลิมิต x เข้าใกล้สองทางลบของ square root สอง x กำลังสองบวกหนึ่งบวก a ส่วนด้วย x ลบสองเนี่ย จากข้างล่างมันเป็นส่วนศูนย์ใช่ไหมคะ ข้างบนก็เป็นศูนย์เหมือนกัน จำได้ไหมมันเป็น if ทำไม ศูนย์ส่วนศูนย์ แต่น้องๆเวลาหาค่าอย่าผิดนะ เมื่อกี้เราคิด a ได้ลบสามใช่ไหม มันเป็นจริงนะ เพราะว่าตัว square root เนี่ยถอดออกมายังไงก็ได้เป็นบวก และถ้าเกิดข้างบนจะส่วนศูนย์ได้ a ก็ต้องติดลบ อันนี้เข้าใจนะ อ่ะ if ศูนย์ส่วนศูนย์ เราใช้กฎของโลปิตาในการหาค่า อ่ะ ก็คิดต่อเลย ใช้กฎของโลปิตา โลปิตาอีกแล้ว อ่ะ ทำยังไงเอ่ย อ่ะ ข้างบน ดิฟบนได้เท่าไหร่ ได้หนึ่งส่วนสอง ทำอะไรสอง x กำลังสองบวกหนึ่ง ยกกำลังอะไรจ๊ะ ลบหนึ่งส่วนสอง อ่า แล้วไงต่อ อย่าลืมอะไร ดิฟไส้ ดิฟไส้ก็คือข้างใน square root นี้ได้ สี่ x อ่ะ ข้างล่าง ดิฟข้างล่างได้หนึ่งถูกต้อง อ่ะ ทีนี้ทำไงต่อ ตรงนี้ตัดกันก่อนละกัน ตรงนี้ตัดกันได้สอง อ่ะ ทีนี้ทำไงต่อจ๊ะ แทนค่า ใช่ แทนค่าเข้าไป จะได้เป็น สอง สองเป็นสี่ สี่เท่าไหร่ สี่ สอง แปด แปด หนึ่ง แปดบวกหนึ่งได้เก้า อยู่ข้างล่าง ถอด square root ออกมาได้สาม แต่มันติดลบ แปลว่าอยู่ข้างล่างก็ต้องเป็นส่วนสาม อ่ะ คูณสอง สองคูณสองได้สี่ สี่ส่วนสาม ได้แล้ว ค่าของตัวนี้ก็คือ สี่ส่วนสาม นั่นเอง แล้วก็สามารถเขียนได้แล้ว เขียนไอ้ตัวนี้ได้แล้ว อ่ะ เข้าใจไหม ก็จะได้เป็น อ่ะ ก้อนฝั่งลบนะ เมื่อกี้เราทำฝั่งลบใช่ไหม อ่ะ ก็ได้เป็น สี่ส่วนสาม แล้ว เอฟ สอง ของเรา เอฟ สอง ของเรา ตอนแรกเลยที่เราทำ เอฟ สอง ของเราเป็นเท่าไหร่ เป็นเท่าไหร่ อยู่ไหนแล้วล่ะ ลุงเขียนไว้ไหนอ่ะ อ่า อ่า เอฟ สอง ของเราเป็น b ใช่ เป็น b แล้ว f ทาง x เข้าใกล้สองทางบวกเป็น สอง c ใช่ไหม อ่า แล้วก็แก้ออกมา เราจะได้ b เท่ากับ สี่ส่วนสาม ได้ c เท่ากับ สองส่วนสาม a เอามาด้วยกันพร้อมกันเลย a เมื่อกี้ที่เราคิดไปตอนแรกเลย เท่ากับลบสาม ยังไม่จบเพียงเท่านี้ เรายังมีของสมนาคุณให้คุณต่อนะคะ เขาถามว่าอะไรต่อจ๊ะเด็กๆ เขาถามว่า a คูณ b คูณ c เท่ากับเท่าไหร่ ง่ายมาก จะจบแล้ว a คูณ b คูณ c a คูณ b คูณ c ก็คูณกันได้เลย ลบสามคูณ b สี่ส่วนสามคูณ c สองส่วนสาม ตัด ตัด ได้ ลบแปดส่วนสาม เฮ้ยจบแล้ว จบ จบ เสียที จบแล้วนะ เป็นไงบ้าง เหนื่อยอะไรยัง เหนื่อยนักก็พักหน่อย อ่า ในสุดก็จบเรื่องลิมิต และความต่อเนื่อง เรื่องต่อไปที่เราที่เรากำลังจะเรียนก็คือเรื่อง เรื่อง น้องๆอยากเรียนเรื่องอะไรต่อคะ อยากเรียนเรื่องอะไรต่อเอ่ย รู้ไหม diff ใช่ เราจะเรียนเรื่อง diff กัน diff สุดแสนสวยงามของเรา ขนตาปิ๊งปิ๊ง อืม อ่า เราจะเรียนเรื่อง diff ต่อนะ diff เสร็จแล้วพี่ลุงก็จะสอนเรื่อง integrate แล้วก็ค่า min ค่า max แล้วก็พื้นที่ใต้กราฟ ก็ไม่ยาก เดี๋ยวพี่ลุงมีอะไรจะให้ดูหน่อยนิดหนึ่ง น้องๆก็ลองกลับไปดูเรื่อง เอ่อ ทฤษฎีของ diff ทั้งหลาย อ่ะ เดี๋ยวพี่จะทวน ทวน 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 ลิมิต อีกนิดนึงแล้วกัน ทฤษฎีลิมิตทั้งหลายแหละ ลิมิตทำไม ลิมิตก็คือทบทวนลิมิตก่อน อ่า นี่คือ นี่คือโพยของพี่หลงเวลาทำให้ดูลายมือสวยงาม อ่า เราจะมาทบทวนลิมิตก่อนจากกับลิมิตกัน แล้วเราจะเจอกับลิมิตอีกทีนึงก็คือตอนที่เราเรียนจบหมดแล้วนะคะ ก็คือพอเราเรียนจบหมดแล้วพี่ลุงวางแผนไว้ว่าถ้าเราเรียนจบหมดแล้วแล้วพี่ลุงจะให้เอาโจทย์ยากๆเลยโจทย์แบบพวกข้อสอบมานั่งทำกัน โอเคไหม พยายามเข้าเร็วแคลคูลัส เพราะว่ามันเป็นพื้นฐานที่จะเข้ามหาลัยต่อ ถ้าเกิดน้องๆไม่แน่นเนี่ย อย่างพี่ลุงก็คือก็ถือว่าในตอนม.ปลายนี่คือเรียนแล้วเข้าใจก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมาก พอเข้ามหาลัยมาปุ๊บ เจอฟิสิกส์ ฟิสิกส์เนี่ยเราต้องใช้แคลคูลัสในการถอด ฟิสิกส์มาของพี่ลุงที่เรียนเป็นวิศวะนี่ก็คล้ายๆม.ปลายนะ ก็คือเอาเรื่องม.ปลายมาเรียน ก็คือมีกลศาสตร์ทั้งหลายแหละ แล้วก็แต่มันจะลึกซึ้งก็คือการใช้ diff ใช้แคลคูลัสอะไรมาช่วยเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งน้องๆบางคนเนี่ยไม่ค่อยถนัด diff เท่าไหร่ เรียนแคลก็โอเคพอถูๆไถๆไปได้ พอเจอฟิสิกส์นี่ตายนะ แบบมีการบายพาส มีการใช้กฎลูกโซ่อะไรทั้งหลายมากมาย ใช้เทคนิค integrate อะไรอย่างเงี้ย ก็อยากให้เข้าใจไว้ เดี๋ยวถ้าเกิดว่างๆ พี่ลุงจะเวลาสอน integrate เนี่ย พี่อาจจะเอาพวกเทคนิค integrate มาสอนเผื่อๆไว้ว่าน้องบางคนอาจจะได้เรียนลึกเข้าไปอีก อืม ก็จะแก้ปัญหาได้ อ่ะ ก่อนอื่นมาทบทวนเรื่องลิมิตกันดีกว่า ลิมิต ลิมิตทำไม ไม่ใช่ แต่ใกล้เคียง โอเค ตรงนี้จำได้ ลิมิตไม่ใช่แต่ใกล้เคียง เราจะเห็นแล้วหลายๆข้อว่ามันไม่ใช่ใช่ไหม เพราะว่าอาจจะ มันอาจจะใช้ในดีสำหรับเรื่องพวก absolute ทั้งหลาย ค่าสมบูรณ์ แล้วก็ แล้วทำไมต่อ เดี๋ยวคุณต้องหาที่จดๆไปด้วย อืม แล้วก็ทฤษฎีของลิมิต ทฤษฎีบทของลิมิตทั้งหลายที่น้องๆต้องเรียน จำได้ไหมทฤษฎีบท แล้วเขาบอกว่าอะไร กราฟของฟังก์ชันต่อเนื่องเนี่ย เราสามารถหาได้โดยการทำไมคะ แทนค่าเข้าไปได้เลย จำได้ไหม อ่า ตรงนั้นก็คืออีกทฤษฎีหนึ่ง ลิมิตไม่ใช่แต่ใกล้เคียง แล้วก็ จำได้ไหม ทฤษฎีลิมิต ให้ดูอีกรอบหนึ่งก่อนจาก เราต้องจำให้ได้นะ นี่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  ลิมิตแยกคูณได้ ลิมิตแยกบวกได้ ลิมิตแยกหารได้ แล้วก็ยกกำลังได้ แล้วเมื่อกี้ที่ตอนนั้นจำได้ไหมข้อนู้นเลย ที่เกี่ยวกับเรื่อง ln ln กระ กระดึบกระดึบเข้าไปในลิมิตได้ด้วยนะ อ่าจำได้ใช่ไหม แล้วก็มีรูปแบบที่หาค่าไม่ได้ พอจำได้ไหมรูปแบบหาค่าไม่ได้ ที่บอกว่ามันเป็นส่วนศูนย์ทั้งหลาย อันแรกทำไมแยก factor อันที่สอง เจอ root conjugate คิดอย่างนี้หรือเปล่า อ่า แล้วทำไมต่อคะ ถ้าเกิดอยู่ในรูป ศูนย์ส่วนศูนย์ ทำไม โลปิตา ถ้าสมมุติ พี่นุ้งคิดว่าถ้าพี่นุ้งมีเวลาว่างนะ อาจจะสอนแบบรูปแบบอื่นอีกที่มันหาค่าไม่ได้อย่าง บางข้อเนี่ยที่เราต้อง take ln เข้าไปอย่างไอตี้ส่วนศูนย์ตี้ยกกำลังศูนย์พวกเนี้ย อืม ทั้งหลายแหละที่จริงมันมีอยู่สามรูปพิมพ์จำไม่ได้ว่าเป็นรูปอะไร เป็นหนึ่งยกกำลังอะไรสักอย่างอะที่เป็นลิมิตของหนึ่งยกกำลังตี้หรืออะไรสักอย่างหรือเปล่า หรือหนึ่ง ไม่รู้พิมพ์จำไม่ได้นะ เท่าไหร่ไม่รู้ เดี๋ยวพิมพ์ลองกลับไปเปิดดูมาให้แล้วกัน แต่เก็บไว้ก่อน มันอยู่ในมหาลัยอ่ะ ตรงเนี้ย ก็อยากให้รู้ไว้ บางทีพิมก็เห็นนะในแบบหนังสือเรียนของม.ปลายอย่างเงี้ย ก็อยากให้รู้ไว้เหมือนกันนะคะ อ่ะ ตรงนี้ก็คือรูปแบบพิเศษก็คือส่วนศูนย์ก็คือแยก factor conjugate ได้ไหม ถ้าเป็นศูนย์ส่วนศูนย์ก็โลปิตาลเอา โลปิตาลก็คือ diff บน diff ล่าง ถ้ายัง diff แล้วยังได้เป็นศูนย์ส่วนศูนย์อีกก็ diff ไปเรื่อยๆ ตอนแรกพิมก็งงนะ ถ้ามันเป็นศูนย์ส่วนศูนย์แล้ว diff ใช้โลปิตาลแล้ว มันก็ยังเป็นศูนย์ส่วนศูนย์ทำยังไงต่อ คำตอบก็คือ diff ต่อไปนั่นเอง อ๋อ พูดเยอะๆแล้วเหนื่อยจังเลย อ่ะ แล้วรูปแบบพิเศษ รูปแบบที่หาค่าไม่ได้ อ่ะ แล้วไงต่อ ความต่อเนื่อง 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 เอากระดาษใช้ทรัพยากรน้องๆมองเห็นไหมอ่ะ ไม่อยากเปลืองทรัพยากรช่วยประหยัดกระดาษนะเนี่ย เอาด้านหลังมาใช้ต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะพยายามไม่ใช้ปากกาสีเข้มๆมานะ ไม่เข้มน้องๆก็มองไม่เห็นอีก เอากระดาษใหม่ก็ได้ เพื่อน้องๆ ความต่อเนื่อง ความต่อเนื่องก็คือ ลากปากกาไปแล้วไม่ขาดใช่ไหมจำได้ไหม ซึ่งมีอยู่สามรูปแบบด้วยการความต่อเนื่องที่หาลิมิต ก็คือตอนอันแรกที่จำได้ไหมที่ทำลิมิตกระดึบกระดึบแล้วมันก็ไม่ต่อเนื่องอย่างนี้ ลิมิตที่จุด A นี้หาค่าไม่ได้แล้วก็ไม่ต่อเนื่อง ถัดมา เป็นอย่างนี้ ใช่ไหมรูปแบบนี้ที่จริงจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะ อย่างเงี้ยสมมติตรงนี้ที่ A ตรงนี้ที่ B พวกนี้ไม่ต่อเนื่องก็จริงแต่หาทำไมหาลิมิตได้นะลิมิตที่ B กับลิมิตที่ A ได้ อ่าแล้วอันที่สาม ต่อเนื่อง ต่อเนื่องนี่คือหาลิมิตทุกจุดเนี่ยหาได้อยู่แล้วไม่ซีเรียสอันนี้โอเคไหม แล้วก็ ประเด็นหลักๆ ประเด็นหลักๆเวลาเราจะทำเนี่ย เราเราเราอย่าลืมไอ้นี่นะไอ้ตรงที่สำคัญที่วินเคยบอกว่าลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ a ของ fx เนี่ย มันจะเท่ามันจะหาค่าได้ก็ต่อเมื่อ ลิมิตเริ่มแล้วตัว L เริ่มเป็นตัวรีบๆไม่มีรสนิยมนะ a ทางลบ มันจะต้องเท่ากับ มันต้องเท่ากันนะ มันต้องเท่ากันโอเคไหม สองอันนี้ต้องเท่ากันมันถึงจะหาค่าได้ถ้ามันเกิดไม่เท่ากันเมื่อไหร่ก็คือว่าลิมิต fx เมื่อ x เข้าใกล้ a เนี่ยหาค่าไม่ได้ อ่าตรงนี้เข้าใจแล้วนะคะ แล้วยังไงต่อ แล้วนี่คือว่านี่คือเกี่ยวกับลิมิตนะลิมิตหาค่าได้หรือไม่ อย่าสับสน หาค่าได้ หรือเปล่า หรือเปล่าเปล่าเขียนยังไงอะ เปล่าอย่างนี้หรือเปล่า อ่าลิมิตหาค่าได้หรือเปล่า ก็ต้องดูว่าทางซ้ายเท่ากับทางขวาไหมนี่คือการหาค่าลิมิตได้ต่อไปพูดถึงเรื่องความต่อเนื่อง ความต่อเนื่องความต่อเนื่อง ความต่อเนื่องนี่เราใช้ลิมิตด้วยนะ จำได้ไหมเมื่อกี้ที่เราเพิ่งเรียนไปผ่านกันมันผ่านผ่านมาแป๊บเดียวเองนะก็คือ ลิมิตต้องหาค่าได้แล้วก็ต้องเท่ากับที่จุดนั้นด้วยจำได้ไหมก็คือ ลิมิต x เข้าใกล้ a ทางลบของ fx จะต้องเท่ากับ fa แล้วก็ต้องเท่ากับลิมิต ของ x เข้าใกล้ a ทางบวก fa โอเคไหมตัวนี้ก็คือหัวใจอีกสำคัญ นี่เพียงสรุปเรื่องลิมิตให้แล้วนะเนี่ย เข้าใจไหมจ๊ะน้องๆ แค่นี้เอง แล้วก็ อ๋อ ที่สำคัญนะ ย้อนกลับไปนิดหนึ่ง ย้อนกลับไปเรื่องนี้ กรณีพี่ลุงจำได้ละ จะบอกว่าอะไร จะพูดว่าอะไร เมื่อกี้ลืม ก็คือตรงที่แยกช่วงเนี่ย ใช้คิดเมื่อไหน เมื่อใด ไม่ใช่เมื่อไหน เมื่อ เมื่อใด เมื่อใด คิดเมื่อไหร่ เมื่อใด โอ้ย เริ่มเร่งรีบแล้ว จะพูดผิดนะ คิดเมื่อ กรณีหนึ่ง เมื่อเป็น absolute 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 อย่างนี้ คิดเมื่อเป็น absolute ให้คิดแยกช่วง สอง เมื่อมันเป็นแยกช่วงมาให้ เมื่อโจทย์เป็นแยกช่วงอย่างข้อสุดท้ายจำได้ไหม ที่เป็น f(x) แล้ว x แบ่งเป็นสามช่วงเนี่ย คือช่วงแรก x มากกว่า x อยู่ระหว่าง x น้อยกว่า อะไรพวกนี้ก็คือแยกช่วง คือโจทย์มันแยกช่วงมาให้ แล้วก็ต้องใช้พวกนี้คิด โอเคไหม แต่ข้อสุดท้ายมันเป็นความต่อเนื่อง แล้วก็เป็นความต่อเนื่อง เดี๋ยวลิมิตมันจะสัมพันธ์กับ diff ด้วยนะ ดูดีๆ มันสัมพันธ์มัน มัน diff กับลิมิตมันเป็นพี่น้อง เป็นญาติญาติ เป็นอะไรที่ลึกซึ้ง เป็นอะไรที่ผูกพันกัน โอเคไหม อ่า อ้อ อีกตัวหนึ่ง เพิ่งคิดได้ ลืมลืม ขอโทษจ้ะเด็กๆ หนึ่ง absolute สอง แยกช่วง สาม เอนะ สาม square root square root หยิกหยี square root เป็นอะไรก็ไม่รู้ รูปอะไรเอ่ย รูปอะไรเอ่ย เร็วๆ รูปอะไร ตอบถูก n ติด รูปอะไร แกะ มองเห็นเป็นแกะไหม โอ้ย อย่าเอานอกเรื่องลง อ่าอ่าอ่าเด็กๆ ก็คือ absolute อะจำได้ไหมที่จำข้อ ก็คือ abs เอ้ย square root square root square root แล้วข้างในเป็นอะไรเป็น square root ไม่รู้ เราต้องแยกช่วงคิดนะ จำได้ จำข้อนี้ได้ไหมที่เป็นลิมิตของ x เข้าใกล้ศูนย์ absolute x อย่างเงี้ย แล้วต้องแยกช่วงคิดนะคะ ตรงนี้ อืม ตัวนี้ก็จบแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว คิดว่าไม่ลืมแล้วนะ ถ้าลืมแล้วเดี๋ยวจะ ถ้าคิดออกเดี๋ยวจะมาพูดต่อ แต่ที่คิดได้ก็มีคิดได้แค่นี้ ก็ไม่มีอะไรแล้ว อ่า ก็จะจบเรื่องลิมิตไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกับลิมิตตอน ตอนท้ายเลย ตอนโจทย์ส่ง โจทย์สั่งลา โอเค งั้นต่อไปเราจะเรียนเรื่อง diff อ่ะ พักแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวค่อยมาต่อกัน โอเค